เห็ดเผาะจ้าบ่ได้ดอกจ้าเห็ดได้แต่รถยนต์นี่ล่ะสิเอาคันใดพุ่นหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด <laughs> เจ็ดมอเตอร์ไซค์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปาด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกปาด บรรยากาศมาหาเห็ดเพาะจ้าบ่ได้ดอกเห็ดน่ะมาเลือกเอารถจ้ารถนี่คันใดนี่ มาหลายคักแท้สิบห้าคันแล้ว มอเตอร์ไซค์อีกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ซ้ำกัน สามสิบคันพอดีจ้า พี่น้องเพิ่นเฮาตามาก็มีเด้อค่ะโอ้ยดีใจนำเพิ่นอยู่จ้า แต่ว่าเฮานี่ใจออกแล้ว เฮาเมื่อละจ้ายอมแพ้มื้อนี้วงการนี้น่าจะไม่เหมาะกับเรา ขนาดขอลาออก <laughs> โอ้ยโน่นรถยนต์ยังมีอีกคันนึงตรงนู้นสิบหกคันนะคะรถยนต์สิบหกคัน พ่นนะพี่น้องมาเต็มเลยจ้า เฮานี่สิ เมื่อไหร่จ้า